สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือภาวะทุพทุโภชนาการในผู้สูงอายุ มีผู้สูงอายุประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก เกิดภาวะทุพโภชนาการ นะครับ ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับภาวะทุพโภชนาการมีอะไรบ้าง จากการศึกษาพบว่า หนึ่ง ภาวะโภชนาการปกติ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่อภาวะขาดสารอาหาร ภาวะโภชนาการในคนปกติ นะครับ ในผู้สูงอายุ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาวะปกติ เสี่ยงต่อภาวะขาดสารอาหาร ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขาดสารอาหาร สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับทุพโภทุพโภชนาการอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติได้แก่ บี เอ็ม ไอ ผู้สูงอายุที่มี ผู้สูงอายุที่มี บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่าเกณฑ์มีโอกาสเกิดภาวะทุพโภชนาการสูงกว่ากลุ่มน้ำหนักเกินถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เท่า ผู้ป่วยที่มีโรคมะเร็งมีความเสี่ยงสูง กว่าที่จะเกิด ทุพโภชนาการ การเอ็กซ์ไซส์ผู้ที่ไม่ออกกำลังกาย หรือออกเป็นครั้งคราวมีความเสี่ยงสูงกว่า ที่จะเกิดทุพโภชนาการ หรือพวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหารมีโอกาสเกิดภาวะทุทุพโภชนาการสูง กว่าผู้ที่มีปัญหาไม่มีปัญหาถึง สามจุดหก เท่า พวกที่ปวดเรื้อรังก็มีโอกาสเกิดทุพโภชนาการสูงกว่าผู้ที่ไม่มีอาการถึง สี่จุดเก้า เท่า ความชุกของภาวะทุพโภชนาการ ภาวะความชุกของภาวะโภชนาการผิดปกติในผู้สูงอายุอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาอื่นๆ แต่ทั้งในระดับภูมิภาคและนานาชาติ โดยดัชนีมวลกายเป็นตัวชี้วัดหลักในการบ่งชี้ภาวะทุพโภชนาการ ส่วนปัจจัยทางคลินิกและพฤติกรรมสุขภาพมีความสำคัญต่อ สภาวะโภชนาการของผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจัยที่มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญได้แก่การเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งมีปัญหาด้านทางเดินอาหาร ปัญหาการปวดเรื้อรังและพฤติกรรมการออกกำลังกาย การสังเกตผู้สูงวัยเกิดภาวะทุพโภชนาการ สัญญาณและอาการจะแสดงตามประเภทอาหาร สารประเภทสารอาหารที่ขาดโดยลักษณะที่แตกต่างกัน ผู้สูงอายุที่มีภาวะโภชนาการต่ำได้แก่น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุมีความอยากอาหารลดลง ผมร่วงซีดใจสั่นเวียนศีรษะอ่อนแรงรู้สึกเพลียตลอดเวลา และเป็นลมหมดสติ ผู้ป่วย เจ็บป่วยง่ายและหายช้ากว่าปกติมีปัญหาในการย่อยอาหารและการหายใจ ขาที่ข้อต่อมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เช่น มีการชาที่ข้อต่อ แล้วก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เช่น ไม่มีสมาธิวอกแวกง่าย ทำกิจกรรมต่างๆช้าลง หงุดหงิด หรือวิตกกังวลผิดปกติ มีการซึมเศร้าหรือหดหู่ใจ ผู้สูงอายุที่มีภาวะโภชนาการเกินได้แก่โรคอ้วนหรือมีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์ มีไขมันส่วนเกินสะสมอยู่ในร่างกายปริมาณมาก หายใจติดขัด หายใจไม่คล่อง นอนกรนจากปัญหาเรื่องการ <coughs> หายใจเหนื่อยง่าย ร้อน ร้อนง่าย เหงื่อออกง่าย และออกมาก เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก โภชนะบำบัด ทางกรมอนามัยได้แนะนำการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปตามหลักโภชนะบัญญัติสำหรับผู้สูงอายุมีดังนี้ ก็คือกินอาหารให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัว กินข้าวเป็นหลัก เน้นที่ข้าวไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้องนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวกอขอสี่สิบสามอะไรพวกนี้ พยายามกินผักและผลไม้ตามฤดูกาลเป็นประจำ กินเนื้อสัตว์ไม่ติดมันปลาไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ดื่มนมรสจืดแคลเซียมสูงวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ลดหวานมันเค็ม ชิมก่อนปรุงเพิ่ม ดื่มน้ำสะอาดวันละ แปด แก้ว แก้วละ สองร้อย ซีซี ต่อนะครับ ดื่มวันละ แปด แก้วต่อวัน กินอาหารสดสะอาดปรุงสุกใหม่ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมถึงบุหรี่ด้วย นอกจากจะดูแลการกินแล้วอย่าลืมเสริมด้วยกายดีโดยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ ห้า วันวันละ สามสิบ นาที หรืออย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อต่อสัปดาห์ เลือกกิจกรรมที่ชอบและทำได้จริงๆ เพื่อให้เพื่อให้ต่อเนื่อง เริ่มจากเบาๆ แล้วค่อยเพิ่มระดับความหนักตามกำลังเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและสุขภาพที่ดี ลดความเสี่ยงโรค เอ็น ซี ดี แต่ต้องสังเกตอาการของร่างกายหากเหนื่อยล้าผิดปกติ เจ็บหน้าอกหรือเวียนศีรษะควรหยุดและปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับและอย่างผู้สูงอายุก็มีปัญหาทางทุพโภชนาการได้ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูแลสุขภาพตามสุขบัญญัติของกรมอนามัยจะช่วยป้องกันได้นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ